อ่าสวัสดีชาวเกมเมอร์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ Freedom ที วี นะฮะ ก็วันนี้ผมจะมาทำการสอนเรื่องการลง minecraft และลง mod TooManyItems นะฮะ ก็เห็นถามกันมานิดๆหน่อยๆนะฮะ ก็ทำคลิปสอนไปเลยจะได้ไม่อะไรมาก โอเค เราก็จะมาเริ่มขั้นตอนแรกนะฮะ ในการลง minecraft นะครับ ให้ท่านโหลด minecraft มาจากเว็บของ minecraft มันเลย ถ้าเป็นเว็บของเซิร์ฟเวอร์ปกติมันจะมีเอ่อ มันจะมี mod พวก mod ไฟล์ mod TooManyItems มาให้นะครับ แต่ถ้าเป็นของผมเนี่ย ถ้าเราจะลงการทำการลง mod เอง เออ มันจะเป็น มันจะเห็นคำนี้ครับ original แปลว่า เอ่อ ปก ปก ดั้งเดิม เออ โอเค แล้วก็ให้ทำการโหลด minecraft จากเว็บนี้มา จะเห็นได้ว่าเป็นเว็บของ MediaFire นะครับ เฮ้ย ลบไป ตั้งไว้เนี่ย โอเค แล้วก็ทำการรอ ห้า วิ แล้วก็กดข้ามไป ส่วนถ้าใครบอกว่าหาเว็บโหลดไม่ได้ ผมก็จะเอาเว็บให้เลย เว็บนี้แหละ จะใส่ไว้ข้างล่าง description ไว้เลย เออ อ่า กดดาวน์โหลดมานะครับ แล้วก็อันนี้ผมโหลดมาละ แล้วท่านก็ไปใส่ในไดร์ไหนก็ได้ ในกรณีนี้ผมจะใส่ไว้ที่ desktop แล้วก็ใส่ไว้ minecraft อ่ะ เป็นไดร์ที่ผมสร้างขึ้นมาเอง ก็ ถ้าเคยลง minecraft ตัวเก่าไว้แล้ว ให้ทำการลบออกนะครับ ลบไปเลย ไม่งั้นไอตัว minecraft ที่เราจะลงเนี่ย มันจะไปทับกับตัวเก่าแล้วบางทีเกิดปัญหา error ต่างๆ มากมาย ก็ผมขี้เกียจจะมานั่งตอบคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์หรอกนะ <laughs> โอเค โอเค เราก็ทำการที่ minecraft Original แล้วก็ทำการลงตามขั้นตอนที่มันบอกให้ลงเรื่อยๆนะฮะ ขอตกลงอนุญาตไม่ต้องอ่านก็ได้ ผมไม่อ่านอยู่แล้ว <laughs> ทำการ install ไปมันจะไปอยู่ในไดรฟ์ที่มันควรจะอยู่นะครับ ก็ในช่วงนี้จะนานนิดนิดหน่อย เอ้ย นิดหน่อย เออ ก็รอมันสักพักหนึ่งนะครับ ระหว่างนี้ก็นั่งฟังเพลงไปเรื่อยๆแล้วกัน อ่า ก็จะเห็นได้ว่าเราลงเสร็จกันแล้ว ก็ยังไม่ต้องคลิกอันนี้นะครับ หรือใครจะไม่ลง mod อะไรแล้ว คลิกอันนี้ให้เลยครับ มันจะเป็นการ เอ่อ รันตัว Minecraft ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงรอก่อน อ่า อันนี้จะเป็นช่องสำหรับ Minecraft ของคนที่ไม่มี skin นะครับ หรือเป็นคน skin เถื่อนนั่นเอง ส่วนไอตัวเนี้ยอย่าไปเข้านะฮะ อันนี้สำหรับคนที่มี skin แท้เท่านั้น ถ้าเข้าไปปุ๊บ มันจะมีช่องให้ใส่ username และ password นะครับ เป็นการทำ skin แท้เท่านั้น ย้ำว่าเท่านั้นนะครับ คนใส่ skin เถื่อนใช้ไม่ได้แน่นอน ไอตัวนี้ผมก็ทำการ delete ไปเพื่อความไม่งงนะครับ อ่า ให้เราเข้าตัว Minecraft เอส พี นี่นะครับ ก็จะได้ช่องแบบนี้ขึ้นมา นี่เป็น username นะครับ อ่า ถ้าชื่อปกติที่ผมจะใช้ เอ่อ L ไลไลโอ้ ช่างมันลืมแล้วนะครับ ชื่อผมก็จะเป็นไลท์คาวนะครับ หรือนักรบแห่งแสง หรือถ้าแปลตรงตัวก็กรงเล็บแห่งแสง เอ้ย เอ้ย ยังไง ก็แล้วแต่จะแปลนะฮะ หรือไม่พูดตลกตลกก็ไล่ไล่ข้าวก็ได้ ไม่มีใครว่าอะไร <laughs> ก็ใครจะแบบเวอร์ชันของ Minecraft ตัวเนี้ย มันไม่เป็นเวอร์ชันล่าสุด ก็ให้ติ๊กที่ for update แล้วก็ enter ไปเลย สมมติผมชื่อ K K เอ้ย K A I I ดิ เฮ้ย I L A คิระแล้วกัน เมื่อกด for update เอ่อ อันนี้ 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 ไม่แน่ใจนะฮะ fail failing the adventure เดี๋ยวนะแป๊บนึง อ๋อ อันนี้เป็นเวอร์ชันล่าสุด ล่าสุดอยู่แล้วนะครับ ถ้ากดอัปเดตมันจะ fail อ่ะ ส่วนใครไม่รู้เวอร์ชันตัวเองคืออะไรนะฮะ ให้ดูตรงนี้นะฮะ เวอร์ชันล่าสุดจะเป็น สิบสองจุดสอง เอ๊ะ ใช่ป่าวะ อ่า ถ้าไม่แน่ใจก็ใส่ชื่อไป enter the game แล้วก็รอ นี่นะครับ มันจะมีเขียนไว้ล่าสุดตอนนี้คือ หนึ่งจุดสองจุดห้า เป็นเวอร์ชันล่าสุดที่หลายๆคนเขาจะนิยมใช้กัน อ่า ก็ minecraft ปกติ ถ้า Windows เจ็ด มันจะไปอยู่ที่ username ของตัวเอง ซึ่งของผมจะคือคิระ จะอ่านใครละก็ได้ไม่ว่ากัน แล้วก็ไป App Data แล้วก็ เอ่อ โรโรกโรกโรกมิงอะโรกมิงอะไรสักอย่างนะฮะ ไม่รู้ ก็มันจะเป็นในกรณีนี้นะฮะ ในกรณีที่จะเข้าก็เข้า username ของตัวเองที่ตรงนี้ App Data ซึ่งถ้าใครไม่โผล่ก็ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าทำไง แต่ผมผมมันโผล่ <laughs> แล้วก็จะเห็นตรงนี้นะ ก็เข้าที่ตัว minecraft ได้เลย ส่วนวิธีการลง mod TooManyItems ซึ่งเราจะได้มาเป็น mod ไฟล์ zip นะฮะ จะเห็นเป็นอย่างนี้นะครับ ซึ่งถ้าตามปกติเนี่ย
วันที่ความฝันมันไม่เห็นเป็นอย่างใจ
อ่ะนี่ชื่อผม ตามปกติปกติ เออ ปกติเวลาเข้านะครับ Single Player อ่า Survivor New World มันก็จะทำการ generate word ขึ้นมานะครับ ก็รอมันสักครู่หนึ่ง
ทุกสิ่งเปลี่ยนไปแต่ความทรงจำดีๆทุกอย่างยังคงเก็บไว้
เร็วหน่อยเร็วหน่อย
ยังคงมีแต่เธอเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยน
เร็ว โอ้โอ้โอ้
ยังมีแต่เธอเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนไป
อ่าขึ้นมาละ มันก็จะได้โลกของ minecraft ขึ้นมานะครับ โอ้โอ้โลก
โหยหา
แหลกนิดๆหน่อยๆนะฮะช่างมัน มันเป็น single player มันจะทำการ generate ช้าหน่อย ถ้ามันจะทำให้แหลกนิดๆ อ่ะ ทำใจ
ให้เวลามันหมุนไปนานเป็นปี
โอเค ถ้าเรากด ถ้าเป็นปกติจะกด I นะครับ เพื่อเปิด Inventory แต่ผมตั้งเป็น E เพราะสะดวกกว่า อ่า แล้วถ้าปกติเราจะไม่มีเนี่ย มันจะไม่มีตารางของ TooManyItems อยู่ อ่า ไม่ต้องตกใจ มีวิธีลงให้อยู่นะครับ ให้เราเข้ามาในไออันเนี้ย โหลดมาก่อน ในเว็บนี้เป็นเว็บของฝรั่ง คลิกที่ Download TooManyItems Minecraft หนึ่งจุดสองจุดห้า now ถ้าใช้เวอร์ชันอื่นมันจะไม่เข้ากันนะครับ แล้วก็รอไปห้าวิ พอกด เอ่อ แป๊บนึง อ่า พอกดข้ามมันก็จะขึ้นมาให้ดาวน์โหลดทันที แต่ผมโหลดมาแล้ว เราก็จะทำการลง mod ไว้ที่เข้าที่จุด minecraft นะครับ เป็นตัวเกมของมันเลย แล้วก็เข้าที่บิน แล้วก็จะเห็น เอ่อ minecraft dot jar นี่นะครับ อ่า คลิก Open with แล้วก็ WinRAR อย่าไปคลิกไอเข้าโปรแกรม Java นะ ก็จะได้ไฟล์แบบนี้มานะครับ วิธีลงง่ายๆเลย ทำการลาก TooManyItems ใส่ไปเลย แค่นั้นแหละ โอโอเค อ่ะ โอเค แล้วก็เข้าเกมใหม่นะครับ แต่ถ้าลงระหว่างเกมมันจะไม่ขึ้นนะครับ เอ๊ะ หรือขึ้นก็ไม่รู้ล่ะ อ่ะ ก็แล้วแต่ อ่า คลิกที่อันเดิมคือ Word ที่เราสร้างไว้ เราสังเกตได้ว่าเมื่อกด E ขึ้นมาแล้วจะเห็น Too Many Item เอ่อ ซึ่งเราสามารถปรับได้หลายอย่างนะครับ อันนี้คือหน้าของ Too Many Item เพื่อใส่ของต่างๆ อ่ะ stone เสกมาเรื่อยๆเสกมา อ่ะ เสกมาเสกมา ทำไม skin ไม่โผล่วะ อ่ะช่างครับ เอ่อ เดี๋ยวผมกะจะเปลี่ยน skin แล้วเนี่ย รู้สึกว่า skin ลายคาวจะมีไอ้นี่ซะละ ไม่ใช่ skin แท้นะครับ ของเถื่อน <laughs> ใส่ได้เยอะนะครับ มาลุมบล็อก มาลุมอะไรต่างๆ ก็แล้วแต่จะใส่เลย ใครจะใส่ก็คลิกเลย คลิกไป และนี่ก็คือการปรับกลางวันกลางคืน แล้วก็ delete mode นะครับ เปิดโหมดสำหรับการ delete เอ่อ แล้วมัน delete ไงวะ ไม่แน่ใจนะ เพราะผมไม่เคยใช้ mod TooManyItems ของอื่น อ่ะ เอ่อ ช่างมัน อันนี้คือปรับให้เป็น เอ่อ creative mode คือเราจะไม่มีหัวใจ ไม่มีความหิว ไม่มีอะไรบินได้ เป็นซูเปอร์แมน แล้วเวลาวางบล็อกก็บล็อกจะไม่ลดนะครับ เอ้ย ทำไมไม่ลง กด enter สองครั้งเพื่อลงนะฮะ เห็นได้ว่าวางบล็อกจะไม่ลดนะครับ แล้วเวลาตีอ่ะตีเดียวทีเดียวมันก็ไอ้นี่แล้วนะครับ ถ้าเป็น creative mode อ่ะ เราก็ทำการปิด creative ออก อ่า อันนี้คือฝนตกนะครับ เมื่อเราทำการ เอ่อ on ฝนหรือหิมะ ถ้าอยู่ในเขตหนาวหิมะจะตกนะครับ แต่ถ้าอยู่ในเขตธรรมดาปกติเนี่ย ฝนมันจะตก อ่ะ เราก็ทำการปิดไป อันนี้คือกลางวันกลางคืน อ่ะ เรามาดูกลางวันกัน กลางวัน คือช่วงเช้า สดสดใหม่ซิงซิง <laughs> เช้าใหม่ๆ ไม่มีอะไร creeper ยังไม่เกิด <laughs> อันนี้คือมืดแล้ว มันก็จะเมฆก็จะเริ่มบินดิเฮ้ย โอ้ย สำหรับ mod ไฟล์ก็ให้หาวิธีลงกันเอาเองนะฮะ ผมมาสอนแค่ Too Many เนี่ยแหละ เอ่อ ก็เอาให้ถึงเช้าเลย อ้อ อันนี้คือ เอ่อ ช่วงกลางวันนะฮะ พระอาทิตย์เหนือหัว โอเค อันนี้คือช่วงใกล้ใกล้มืดนะฮะ ก็จะเป็นฟ้าแบบนี้ อ่า อันนี้คือช่วงมืดแล้ว ก็มืดเลย creeper เหี้ยอะไรเกิดหมด <laughs> ก็อันนี้จะเป็นโหมดนะฮะ ถ้าเป็น Easy Monster มันจะตีแบบ monster จะเกิดน้อยอ่ะ และตีเบา แต่ถ้าเป็น Normal Monster จะตีแรงขึ้นนะครับ ส่วน Hard นี่ไม่ต้องพูดถึงตีครั้งเดียว creeper บึ้มตาย ส่วน Peaceful เป็นสำหรับมือใหม่นะครับ คือไม่มีใคร ไม่มี monster เลย โอเคนะครับ เราก็จะมาสอนกันแค่นี้นะครับ ก็ เดี๋ยวจะเจอกันคลิปหน้านะครับ ก็ไม่รู้จะเป็นคลิปอะไรก็เกมเยอะแยะไปหมด หลายๆเกมก็กระตุกบ้างอะไรบ้าง โอ๊ย ช่วงนี้ไม่ค่อยสบายนะ ก็วันนี้เราก็ต้องขอลาไปแค่นี้นะครับ สวัสดีผู้ชมทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่า บ๊ายบาย